อาการข้างเคียงหนึ่งที่เกิดได้บ่อยคือทำให้ประจำเดือนมากระปิดกระปอยหรือในบางคนประจำเดือนอาจจะหายไป
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะกินยาคุมบ่อยทำให้มีลูกยากใช้ยาคุมกำเนิดติดต่อกันนานๆจะท้องได้หรือไม่ความเชื่อที่ว่ากินยาคุมบ่อยทำให้มีลูกยากเป็นความเชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆค่ะเพราะมีหลายๆความเชื่อนะคะใช้การคุมกำเนิดไปนานๆจะทำให้มดลูกแห้งผนังมดลูกบางส่งผลทำให้มีลูกยากกว่าคนทั่วไปวันนี้เรามาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับประโยคนี้กันนะคะว่ามันจริงไหมที่ใช้ยาคุมกำเนิดไปนานๆและจะทำให้มีลูกยาก หนึ่งนะคะก็คือยาคุมแบบเม็ดซึ่งที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดอาจจะเป็นชนิดที่มีหนึ่งแผงยี่สิบเอ็ดเม็ดหรือว่าหนึ่งแผงมียี่สิบแปดเม็ดวิธีการใช้นะคะก็คือกินในเวลาเดิมๆทุกวันค่ะอย่างสม่ำเสมอคลาดเคลื่อนเวลาในการกินได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนในระดับที่คงที่เพื่อจะช่วยคงประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนะคะแต่ข้อเสียของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะก็คือหมดฤทธิ์เร็วทำให้ในบางรายที่ทานยาไม่ต่อเนื่องหรือหยุดทานยาก็สามารถทำให้ตั้งครรภ์ได้แล้วเพราะฉะนั้นการกินยาเม็ดคุมกำเนิดไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีลูกยากผลข้างเคียงหลังการหยุดใช้ยาอาจจะส่งผลให้ประจำเดือนขาดหรือมาน้อยกว่าปกติในกรณีที่ทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานเพราะในการทานยาร่างกายนั้นคุ้นเคยกับการทานยาการปรับฮอร์โมนดังนั้นควรต้องใช้เวลาในการให้ร่างกายปรับสมดุลประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนไข่ก็จะสามารถตกได้เองตามธรรมชาติกรณีที่สองนะคะยาคุมฉุกเฉินยาคุมฉุกเฉินคือการคุมกำเนิดหลังจากมีเพศสัมพันธ์ในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้วางแผนหรือว่าวางแผนคุมกำเนิดแล้วล้มเหลวนะคะเช่นถุงยางหลุดถุงยางรั่วนะคะการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยประสิทธิภาพของยาจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการกินยาหลังมีเพศสัมพันธ์ถ้าหากว่ากินได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพจะลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลาในการกินยาหลังมีเพศสัมพันธ์ซึ่งยาคุมฉุกเฉินก็ไม่มีผลทำให้เกิดอาการมีลูกยากนะคะอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงบ้างเช่นทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติทำให้ประจำเดือนเลื่อนหรือมากระปิบกระปอยและเกิดภาวะไข่ตกผิดปกติ เช่น ไข่อาจจะมีการตกมากกว่าปกติ ส่งผลให้เพิ่มโอกาสการเกิดแฝดเพิ่มขึ้นได้ แต่ยาคุมฉุกเฉินไม่ควรทานแทนยาคุมปกติ เพราะในยาคุมฉุกเฉินมีปริมาณฮอร์โมนที่สูง ส่งผลให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน สาม นะคะ ก็คือยาคุมแบบฉีด ยาคุมแบบฉีดที่ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็จะมีสองประเภท ก็คือชนิดฉีดหนึ่งครั้งคุมกำเนิดได้หนึ่งเดือน หรือฉีดหนึ่งครั้งคุมกำเนิดได้สามเดือน ซึ่งยาคุมกำเนิดนี้นะคะ มีฤทธิ์ในการกดฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมใต้สมองได้ค่อนข้างสูง จึงมีประสิทธิภาพสูงในการคุมกำเนิด แต่ถ้าหากว่าฉีดติดต่อกันเป็นเวลานานมากกว่า สอง ปี หลังจากหยุดยาอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงก็คือประจำเดือนขาด ไข่ไม่ตก เลยอาจทำให้ตั้งครรภ์ยากกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากถาวร เพียงแต่ว่าอาจต้องใช้เวลาในการรอให้ไข่ตกประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ไข่ก็จะกลับมาตกตามปกติ ถ้าหากว่าใช้ยาคุมชนิดฉีด ก็ควรวางแผนในการมีบุตรประมาณ หนึ่ง ปี สี่ นะคะ ยาคุมกำเนิดชนิดฝัง ยาคุมกำเนิดแบบนี้นะคะ สามารถคุมกำเนิดได้ยาวนาน ก็คือ สาม ปีหรือ ห้า ปี แต่หากว่าต้องการมีบุตรนะคะ ก็สามารถไปหาคุณหมอแล้วให้คุณหมอผ่าออกก่อนกำหนดได้อาการข้างเคียงหนึ่งที่เกิดได้บ่อยจากการฝังยาคุมกำเนิดก็คือทำให้ประจำเดือนมากระปิดกระปอย หรือในบางคนประจำเดือนอาจจะหายไป โดยทั่วไปแล้วหลังจากยาคุมหมดฤทธิ์หรือว่าเอายาคุมออกใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนที่จะทำให้ไข่กลับมาตกเป็นปกติ ซึ่งคำตอบก็คือไม่จริงค่ะ เพราะความจริงแล้วนะคะ ยาคุมกำเนิดไม่ได้มีผลทำให้มีลูกยาก สาเหตุที่ทำให้มีลูกยากนะคะ เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล ปัจจัยด้านอายุที่มากขึ้น ภาวะไข่มีเปลือกหนา แข็งจนอสุจิไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ และภาวะน้ำเชื้ออ่อน มีน้อย อสุจิเคลื่อนไหวช้า ไม่แข็งแรง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ คือสาเหตุที่ทำให้มีลูกยากค่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนมีความเชื่อแล้วก็คิดว่าการคุมกำเนิดนานๆทำให้มีบุตรยาก นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงที่คุมกำเนิดบางคนอาจจะมีอาการประจำเดือนมาไม่ปกติ มากระปิดกระปอย หรือหลังจากหยุดยาคุมแล้วประจำเดือนยังไม่มา หรือว่าประจำเดือนหายไปนะคะ ก็เลยทำให้มีความเชื่อว่าการคุมกำเนิดนานๆทำให้มีบุตรยาก